ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะเรื่องการปิดการท่องเที่ยวแล้วก็พักแรมในบริเวณลานสนเป็นการชั่วคราวนะคะทั้งนี้เพื่อที่จะเฝ้าระวังสถานการณ์อันตรายจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภานั่นเองตอนนี้ก็มีการพัดผ่านภาคเหนือของประเทศไทยในช่วงเวลานี้ด้วยแล้วก็จากการรายงานของเจ้าหน้าที่นะคะระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวมีฝนตกต่อเนื่องเลยค่ะตกมาตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 21 ก็คือเมื่อวานนี้แล้วแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็มีลมกระโชกแรงทำให้โดมแล้วก็อุปกรณ์ตั้งแคมป์ไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ
อืม โอ้โฮ
ทำให้เกิดความน่ากังวลก็คือดินสไลด์บางช่วงตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักนะคะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะใช้ในการเดินป่าทางขึ้นลงจุดชมวิวนะคะ อุทยานเลยขอชี้แจงว่าสถานการณ์ดังกล่าวอาจทำให้เกิดอันตรายได้ทั้งจากน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม อาจส่งผลต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
งดเว้นการเดินทาง เข้าสู่บริเวณดังกล่าวแล้วก็ขอให้งดการตั้งแคมป์
อืมงดก่อน
พักแรมในพื้นที่ลานสนจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกตินะคะ
อืม